ทางตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหาคู่กรณี เพียงแค่ข้อหาประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหาย
โอ้แจ้งก็แจ้งข้อหาเบา
มันน่าจะเป็นเรื่องที่เก็บสะสมมายาวนานอะนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของคดีต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ย บ่อยครั้งที่ไม่มีการจับแพะ บ่อยครั้งที่คดีมันไม่ได้เป็นไปตามที่สังคมหรือประชาชนคิดว่ามันควรจะเป็น อย่างคดีที่ขับรถชน ซึ่งประชาชนเนี่ยเพ่งเล็งมากเลยทีเดียวว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น เหมือนทราบกันอยู่แล้วในสังคมไทยอะค่ะ ว่าโดนแทรกแซงจากผู้มีอิทธิพล ทำให้มันเกิดปัญหาต่อเนื่องในปัจจุบันนะคะ พอมันเกิด question หรือคำถามจากประชาชนจากอดีต ความคิดของประชาชนที่มีต่อเจ้าพนักงานสอบสวนฝ่ายตำรวจเนี่ย มันก็ยังคงมีอยู่แล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงแม้ว่าตำรวจอาจจะทำงานถูกต้องแล้วก็ตามเช่นเดียวกัน
ทราบทราบ
กระบวนการสอบสวนทั้งหมดนะคะ หลังจากที่ทำการสอบสวนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ส่งสำนวนคดีนะคะไปที่ชั้นอัยการ ซึ่งอัยการเนี่ยจะเป็นคนพิจารณาว่าจะส่งคดีเนี้ยฟ้องหรือไม่ฟ้อง ด้วยจำนวนคดีของตำรวจที่มันเยอะมาก คดีเล็กน้อยมันก็เข้าสู่พนักงานสอบสวนหมดเลย เขาไม่มีเวลามากพอค่ะในการทำสำนวนคดี ก็โดนบีบด้วยระยะเวลาจากประกาศต่างๆ ทำให้บ่อยครั้งที่เมื่อส่งสำนวนไปชั้นอัยการแล้วเนี่ยการว่าหลักฐานไม่พอ ก็ทำให้อัยการเนี่ยสั่งสอบเพิ่มบ้าง สั่งไม่ฟ้องบ้าง ซึ่งมันกระทบจิตใจกับผู้ที่ได้รับความเสียหาย มันก็เกิดนักสืบไซเบอร์ขึ้นจำนวนมาก มันทำให้มาเกิดการชะงักงันของการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ว่าภาคประชาชนไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเห็นหลายคดีที่ตำรวจไม่ทำงานอย่างโปร่งใส เขาก็มองว่าเออจะต้องมาช่วยค้นหาเลยเห็นปัญหาอย่างชัดเจน แล้วด้วยดิฉันเองเนี่ยอยากได้คำตอบที่ชัดเจนจริงๆอะค่ะว่าถ้าเราต้องการให้ระบบงานสอบสวนเนี่ยโปร่งใสได้รับความเชื่อมั่นจากประชาชน อะไรกันแน่และจุดไหนกันแน่ที่อัยการเนี่ยควรจะเข้ามาช่วยตำรวจ ในงานวิจัยฉบับนี้เราก็แสดงผลออกมาชัดเจนนะคะว่าควรจะต้องให้มีอัยการเข้ามาร่วมในงานสอบสวน เป็นความร่วมมือร่วมทำงานไปกับพนักงานสอบสวนด้วย ในการทำโฟกัสกลุ่มตำรวจพูดในลักษณะเดียวกันว่าเขาไม่อยากได้นายเพิ่ม เขาอยากได้คนที่มาช่วยเขา โดยเฉพาะในเรื่องของกฎหมายอะค่ะ ตำรวจบางคนไม่ได้มีความรู้ทางด้านกฎหมายมากเท่ากับอัยการ ถ้าได้อัยการมาช่วยเนี่ยเขาจะได้เห็นภาพของคดีชัดเจนยิ่งขึ้นการเข้ามาของอัยการเนี่ยด้วยจำนวนอัยการที่ไม่ได้มีมากเท่ากับตำรวจ ช่วยตำรวจทุกคดีเนี่ยมันก็คงจะลำบาก ควรจะเป็นลักษณะคดีที่มีความสลับซับซ้อน มีความยากในการที่ตำรวจเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้มากพอหรือเป็นลักษณะคดีที่ประชาชนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยร้องขอเพราะว่าไม่เชื่อมั่นในตำรวจงานวิจัยจึงออกมาในลักษณะว่าอัยการควรจะเข้ามานะคะแต่ว่าควรจะเข้ามาในลักษณะที่อัยการน่าจะมีสิทธิพิจารณาร่วมกับตำรวจนะคะว่าจะเข้ามาร่วมในกระบวนการสอบสวนมากน้อยเพียงใดตอนที่ทำโฟกัสกลุ่มเนี่ยหลายคนก็ให้ดูรูปแบบของ ดี เอส ไอ เหมือนกันว่าเออเขามีอัยการเข้ามานะแล้วงานสอบมันมีคุณภาพมันได้ความเชื่อมั่นจากประชาชนนะคะซึ่งอันเนี้ยก็คงต้องขึ้นอยู่กับชั้นกรรมาธิการในการแก้ไขกฎหมายนะคะว่าจะใช้รูปแบบของ ดี เอส ไอ มาทำให้อัยการกับตำรวจทำงานร่วมกันได้อย่างไรแบบไหนอะค่ะ ความจริงแล้วงานสอบสวนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะองค์กรอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกรมป่าไม้นะคะปปส ต่างมีกลุ่มงานที่ทำงานสอบสวนของตัวเองถ้าเราจะปฏิรูปงานสอบสวนแท้จริงให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงให้ประชาชนเขาเชื่อถือได้จริงๆแล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ยค่ะเราอาจจะต้องมองระบบงานสอบสวนทั้งประเทศถ้าเกิดว่าอัยการกับตำรวจเข้ามาทำงานประสานกันจริงๆนะคะดิฉันว่าจะเกิดประโยชน์จากประชาชนมากๆที่สำคัญที่สุดนะคะประชาชนที่เป็นชาวบ้าน ไม่สามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมที่ดีได้อะค่ะ มีโอกาสที่จะได้รับความยุติธรรมจากการตัดสินสำนวนคดีหรือการตัดสินต่างๆก็ถ้ามีอัยการเข้ามาช่วยในบางคดีที่สำคัญสำคัญเน้นอีกรอบว่าไม่ใช่ทุกคดีนะคะอัยการทำไม่ได้นะคะก็คิดว่าน่าจะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนโดยทั่วไปอย่างกว้างขวางมากจริงๆค่ะ